สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแหมวันนี้ก็ต้องบอกว่าผมจะมาแนะนำนะครับผมในส่วนของเมาส์นะฮะจากทางค่ายของ HyperX นะครับต้องบอกว่า HyperX เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสลองใช้หูฟังเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้สัมผัสกับตัวเมาส์นะฮะก็คือเจ้านี่ฮะ hyperx pulsefire haste นะครับนี่เป็นไงดูกล่องเขา คือหน้าตาตัวกล่องเนี่ยคือเขาจะมีบอกชัดเจนเลยครับว่าเขาเนี่ยเป็นเมาส์ในซีรีส์ที่ชื่อว่า Pulsefire นะครับแล้วก็รุ่นเนี่ยคือ Haste นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นก็คือเขาเป็น Lightweight นะคือเขาเป็นดีไซน์ที่เป็น Ultra Lightweight นะครับผมนี่ฮะรวมไปถึงน้ำหนักที่เขาระบุไว้เนี่ยคือเจ้าตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ 59 กรัมนะครับด้วยดีไซน์ต่างๆนะครับผมตรงนี้ที่เป็นการเจาะรูเซาะร่องต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงการเจาะทะลุแบบทะลุจริงๆนะฮะคือมองจากด้านบนเนี่ยเห็นพื้นเลย HyperFlex Cable นะครับก็คือตัวสายเขาเนี่ยเขาจะมีความเป็นแบบว่าทนทานนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงจะไม่พันกันง่ายนะในการเสียดสีขอบโต๊ะเองหรือว่าอะไรก็ตามที่บนโต๊ะนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับผมเวลาเราใช้เนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้มีสายมาหน่วงมือเราตอนที่เราใช้งานนะครับผมแล้วก็รวมถึงเซ็นเซอร์ที่เขาใช้ครับเขาเลือกใช้เป็นเซ็นเซอร์ที่ชื่อว่า Pixart 3335 นะครับผมซึ่งเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงกลางของตัวใต้เมาส์เลยนะครับนี่คือด้านหน้ากล่องที่เขาบอกนะครับและนี่คือด้านหลังนะ ด้านหลังเนี่ยจะมีสเปคที่บอกไว้ละเอียดขึ้นนิดนึงก็คือเจ้า TTC Golden Micro Dust Proof Switch นะครับคือตัวนี้เนี่ยสวิตช์เขาค่อนข้างจะทนทานแล้วก็รวมไปถึงนะครับจะแบบป้องกันพวกฝุ่นพวกอะไรที่เข้าไปอาจจะทำให้เมาส์เบิ้ลหรือมีปัญหาเรื่องการใช้งาน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะป้องกันได้ด้วยนะครับผมปุ่มต่างๆที่สามารถตั้งค่าได้นี่คือ 6 ปุ่มด้วยกันนะครับในเป็นตัวซอฟต์แวร์เขานะแล้วรวมไปถึงนะครับผมตัว Virgin Grade PTFE Skate นะครับก็คือฝีใต้เมาส์หรือ Skate Mouse ของเขาเนี่ยนะครับผมก็คือพรีเมียมมากๆนะครับต้องบอกว่า Haste นี่ถือว่าเป็นตัวท็อปๆของ HyperX เลยนะครับที่สำคัญคือมันสามารถเสียบใช้งานได้ทั้ง PC นะครับ PS4 นะครับแล้วรวมไปถึง Xbox One ก็คือยุคนี้สมัยนี้นะครับผมแม้กระทั่ง Play 5 ที่ผมลองเล่นดูนะครับ เกมอย่าง Call of Duty นะครับภาคล่าสุดเนี่ยคือพอเสียบเมาส์ปุ๊บมันจะ detect ขึ้นมาเลยว่าคุณได้ Input มาเป็นเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับก็ทำให้เราเล่นแบบคอมได้เลยนะทั้งที่เป็นเครื่อง Play นะครับแต่ว่า control ด้วยเมาส์และคีย์บอร์ดได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งเจ้า Haste เนี่ยก็รองรับตรงนั้นด้วย 100% เลยครับนี่คือตัวกล่องนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตาของตัวเมาส์กันก่อนละกันก่อนที่จะเข้าไป test ยิงในเกมนะครับนี่ครับคือเจ้าตัวเมาส์นะครับผมหน้าตาเขาเนี่ยจะเป็นทรง balance เนาะ balance ก็คือซ้ายขวาจะออกแบบเท่ากันนะครับก็คือไม่มีการเว้าหรือโค้งให้รู้สึกว่าเป็นมือขวาหรือมือซ้ายโดยเฉพาะเจาะจงนะครับก็คือสามารถใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา แล้วก็สามารถตั้งค่าได้มากมายนะฮะปุ่มข้างๆจะมีให้ 2 ปุ่มใหญ่ๆเลยเห็นไหมฮะกับโลโก้ HyperX นะครับด้านบนนี่ฮะเจาะรูเพื่อไล่เบานะครับถ้าเป็นภาษาแบบรถซิ่งก็คือไล่เบานะฮะมีไฟอยู่ตรง scroll mouse เป็นจุดหลักนะครับซึ่งผมตั้งมาเป็นเนี่ยเป็น rainbow default เขาเลยคือไหลเรื่อยๆนะครับแล้วสังเกตนะที่ผมบอกนะครับนี่ฮะคือเดี๋ยวผมลองเอากระดาษมาวางดูนะครับนี่ปึ๊บเห็นไหมครับคือจะเห็นทะลุไปถึงกระดาษเลยเห็นไหมฮะ คือเขาเนี่ยตั้งใจที่จะให้มันแบบเจาะทะลุถึงกันแบบนี้เลยนะครับทำให้รู้สึกว่านี่คือการไล่เบาอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ตัว feet เมาส์นะครับมีความทนทานนะครับ ผมใช้งานได้เป็นระยะเวลานาน แล้วก็ในกล่องเนี่ยเขามีตัวชุดเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับแล้วรวมไปถึงตัวกันลื่น บางคนแบบว่าจับดีไซน์แบบนี้แล้วรู้สึกลื่น หรือว่ามันจับไม่ถนัดมือนักนะครับ ในกล่องเขาจะมีมาให้เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ นี่ครับก็จะเป็นอุปกรณ์ในกล่องที่เขา bundle มาให้นะครับ ก็จะมี Quick Start Guide นะครับ ก็ใครที่ยังไม่คุ้นเคยก็ลองเปิดดูได้นะครับรวมไปถึงนี่ฮะคำทักทายจากทาง HyperX เห็นไหม HyperX has your cover นะฮะนี่แล้วก็ตัวนี้ครับที่สำคัญก็คือที่ผมบอกเนาะเป็นสติกเกอร์นะครับที่เป็นแผ่นยางนะครับแปะที่คลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็รวมไปถึง grip ด้านข้างนะครับทำให้เราจับถนัดมือแล้วก็จับได้แน่นมากขึ้นนะครับแล้วรวมไปถึงนะครับตัว feet เมาส์ที่มีมาให้อีก 4 ชิ้น เพื่อเอาไว้เปลี่ยนครับเราใช้ถึงอายุการใช้งานของเขานะครับแล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยด้วยความที่เป็น ดีไซน์แบบ balance นะครับผมเราจะจับในรูปแบบได้ทุกรูปแบบของการจับเมาส์ไม่ว่าจะเป็น palm fingertip หรือแม้กระทั่ง claw ผมเองจะเป็นคนจับเมาส์ทรง claw นะครับแบบสไตล์ claw จิกนี้นะครับจับแค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็จิกขึ้นไปโด่งๆขึ้นไป และที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นี้คือตัวสายไหมฮะสายเขาจะทำเป็นสายถักไนลอนเลยนะครับก็คือทนทานมากๆนะครับก็คือสามารถที่จะพลิกงอได้ขยำได้นะครับไม่มีหักไม่มีพันไม่มีอะไรเลย ถ้าใช้คู่กับเมาส์บันจี้นี่ก็คงจะสะดวกสบายมากๆเพราะว่าเนี่ย ขนาดคือผมเอาสายมากองๆไว้ตัวนี้เนาะเวลาลากเนี่ยมันก็จะรู้สึกเหมือนไม่ได้เหมือนเป็นเมาส์ที่มันไม่ได้มีสายฮะเพราะว่าสายเขาเบามากๆนะครับอันนี้คือภาพรวมของเจ้า HyperX pulsefire Haste นะฮะไปเดี๋ยวไปลองดูซอฟต์แวร์แล้วก็เดี๋ยวไปลองยิงกันในเกมดีกว่าเอาละครับก่อนที่จะไปเริ่มในการยิงกันนะครับผมก็ต้องบอกว่ามาทำความรู้จักกับเจ้า HyperX Ngenuity กันก่อนดีกว่านะครับผมก็ผมไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงยังไงที่แท้จริงนะครับแต่ว่าผมเข้าใจแบบนี้เนาะก็คือ HyperX Ngenuity นะครับนี่ฮะเป็นซอฟต์แวร์ของเขานะครับก็เป็นช่วง beta นะครับแต่ว่าใช้งานง่ายครับก็พอเข้ามาที่เว็บไซต์เนี่ยครับ hyperx.com/page/ngenuity นะครับก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับก็จะมีอธิบายเนาะแล้วก็มีวิธีการใช้งานนู่นนี่นั่นที่เขาบอกฟีเจอร์ของตัวซอฟต์แวร์ไว้นะครับก็คลิกเข้าไปฮะดาวน์โหลดปุ๊บมันจะมาที่หน้านี้เลยนะครับซึ่งของเราเนี่ยมันจะเป็น detect มาเป็น Windows 10 นะครับซึ่งผมใช้เป็น Windows 10 แท้นะครับก็จะพาเข้าไปที่ตัว Microsoft Store นะครับ Microsoft Store นะครับก็จะมีหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดมาเป็นเหมือน Store เลยนะครับปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้ หน้าตาอย่างนี้เลยหน้าแรกเนี่ยนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับซึ่งผมเชื่อมต่อ HyperX ไว้ 3 ชิ้นด้วยกันคือเมาส์นะครับหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับผมซึ่งไมโครโฟนเนี่ยเป็นตัว Quadcast S นะครับซึ่งสามารถปรับแสงไฟได้นะครับให้เขา ลิงก์หรือไม่ลิงก์ก็ได้นะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่คนจะเลือกลิงก์กันนะครับ ให้มันแบบว่าเป็นสีเดียวกันที่ทางเดียวกันนะครับมาดูที่เมาส์กันดีกว่านะครับเมาส์เนี่ยนะครับมีให้ปรับอยู่ใน3หน้าด้วยกันก็คือ Light นะครับ Button แล้วก็ Sensor นะครับก็จะเป็น 3 จุดหลักๆเลย แล้วก็ข้างขวามือจะมี Brightness Polling Rate นะครับแล้วก็ Preset นะ Save Profile ได้นั่นเองนะครับหน้าแรกเนี่ยนะครับก็จะมีให้คลิกนะครับนี่พวกแสงไฟในเรื่องของ Light นะครับก็จะสามารถที่จะเซตได้เห็นไหมครับ Breathing Solid Cycle นะครับรวมถึงการเลือกสีอิสระเลยนะครับความเร็วในการสลับสีก็เลือกได้เช่นกันนะครับ Button นะครับก็นี่ฮะสามารถที่จะคลิกแล้วก็ตั้งปุ่มได้ที่เขาบอกเนาะ1 2 3 4 5 6 ปุ่มครบถ้วนนะครับแต่ว่าถ้าเป็น default เขาเนี่ยปุ่มนี้ก็จะเป็นสลับ DPI วนไปวนมานะครับคลิกซ้ายคลิกขวา middle mouse ตรงกลาง ปุ่มพิเศษซ้ายขวานะครับก็คือปุ่ม 4 ปุ่ม 5 นั่นเองนะครับก็ตั้งแล้วก็ลองเซฟดูแล้วกันนะครับแล้วก็เซนเซอร์ครับอันนี้ก็จะแปลกตานิดนึงก็คือเซนเซอร์เขาเนี่ยนะครับก็จะมีให้ add เข้าไปเลยนะครับคือดั้งเดิมเขามี 800 นะครับผม 1,600 แล้วก็ 3,200 สมมติเราเป็นคนที่เล่นเกมยิงแล้วต้องการ 400 DPI นะครับก็ add level เข้าไปแล้วก็ติ๊กนะฮะ ก็กรอกตัวเลขง่ายๆนะครับ 400 enter นะครับ อยากให้ 400 เป็นสีแดงก็คลิกไว้ก็ done นะนี่ก็จะเป็น 400 แล้ว ก็จะช้าๆหน่อยนะครับ ผมจะใช้อยู่ 800 นะครับ polling rate 1000 นะฮะ นี่ครับ นี่คือตัวซอฟต์แวร์เจ้า HyperX Genuity นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ HyperX เองก็เข้ามาเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของทาง MiTH แล้วด้วยนะครับ และล่าสุดนะฮะเขาก็มีโปรโมชั่นนะครับผมพิเศษสุดๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชาว MiTH หรือแม้กระทั่งแฟนๆ HyperX เองนะครับไปดูที่ Shopee นะครับกับส่วนที่เป็น Shop Official ของทาง HyperX นะครับก็จะมีเรื่องของตัวโปรโมชั่นนะนี่เลยครับผมโปรโมชั่นนี้เลยนะครับในช่วงเวลาฮะวันที่ 25 มกราคมจนถึง 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดของทาง HyperX ที่เปิดโปรโมชั่นนี้ใน Shopee เท่านั้นนะครับผมเป็น HyperX X MiTH Special Offer นะครับ up to 23% นะครับผมในการลดราคาทุกๆรุ่นเลยนะที่อยู่ใน Shop Official ทาง HyperX ครับ อ่ะมาฮะท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราลองนะครับผมใช้งานแล้วก็ทำความรู้จักกับเจ้าซอฟต์แวร์ไปแล้วนะครับกับเจ้า HyperX ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมกันดีกว่าว่าในการยิง Valorant เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเล่นใน Deathmatch นะครับ คือการจับเป้าแล้วก็การ control เนี่ยคือ ค่อนข้างได้ดั่งใจครับแต่เวลาเรา reflex ไวๆอย่างนี้ คือเซนเซอร์เขาจะแบบ
Prepare yourselves.
ไปตามที่เรา สั่ง
We fight once again.
จะไม่มีหลอนไม่มีเลื้อยเลยเห็นไหมเวลาเราสะบัดปุ๊บปุ๊บรอเขาก่อนรอเขาก่อน
Fight! We go!
headshot tap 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 โอ้โห tap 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 tap
Remove.
ดูฮะ tap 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 สเปรย์สเปรย์ tap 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 สเปรย์ Transfer คือจังหวะจะ tap จะสเปรย์ก็คือได้จริงๆนะ นี่
Good attempt.
Phantom เน้นไปยิงขึ้นเซตยิงเป็นเซตครับ
Opponent killed. Enemy removed. Three down. Four down.
ต่อเนื่องทีเดียว โอ้ยระยะนี้
Jet ground.
ปืนพกก็ได้ความล่ำเฉียบ
Five kills remaining.
Three down.
ดูฮะ
Rest.
เรียบร้อยฮะ
Do not fight us again.
จริงๆจริงๆทดสอบกับเกมอย่าง Valorant เองเนี่ยก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่เราเนี่ยได้ฝึก aiming แล้วก็ reflex ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการยิงเกม FPS เนี่ยคือค่อนข้างจะตอบโจทย์แล้วก็ครบถ้วนมากๆนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้าตัว hyperx haste ตัวนี้นะ อยู่ในซีรีส์ของ pulsefire haste นะครับคือซีรีส์ของเมาส์เขาเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์นะครับ ใครที่แบบว่ามองหาเมาส์ที่เป็นทรง balance นะครับ แล้วก็รวมไปถึงปรับตัวง่ายน้ำหนักเบานะครับผมและมีความทนทานในเรื่องของตัวการออกแบบนะครับ ก็เจ้า haste เนี่ยถือว่าแจ่มจันเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ครับในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับ hyperx haste ครับ